Baseline gonna make.
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Super Ace ของค่าย JILI นั้นเพื่อนนะวันนี้พกมาที่ 2,000 นะครับมาครับ มา เริ่มแรกก็เหมือนเดิมครับขอปรับ bet กันก่อนเลยนะเพื่อนนะครับเพื่อนๆ ก็ปรับสัก 30 ก่อนเลยนะครับเพื่อนครับ เกมนี้ก็บอกเลยว่าเป็นเกมโปรดค่ายโปรดนั้นเพื่อนนะฮะ ก็สำหรับค่าย JILI นั้นเพื่อนนะ Rich Cat นั่นเพื่อนนะหลายคนถามมาว่า Rich Cat นี่คืออะไรนะเพื่อนนะก็คือการได้การ์ดนี้แล้วกดใช้เข้าฟรีเกมหรือหมุนฟรีทันทีแบบฟรีๆไปเลยนะเพื่อนนะแจกแบบสุ่มระหว่างที่เล่นเกมอยู่นะฮะเพื่อนนะมีแค่ JILI นะค่ายอื่นไม่มีนะเพื่อนนะใครที่ เป็นเขาเรียกว่าติ่งของ JILI นั้นเพื่อนนะโอ้โหบอกเลยว่ากิจกรรมดีๆมีมากมายนะเพื่อนนะโอ้โหอันนู้นอันนี้มีมากมายแล้วดูดิครับวายตัวแดงเรียบร้อยครับผมโอ้โหไม่ combo ไม่ combo ถ้าวายแถว2แถว3แถว4นั้นเพื่อนนะโอ้โหบอกเลยว่าลั่นแน่นอนครับเพื่อนครับ แล้วค่ายนี้นะเกมสวยมากนั้นเพื่อนนะสำหรับทาง JILI นะครับผมกิจกรรมอะไรนะก็เยอะเพียบแต่เพื่อนนะ ฮะอย่าลืมนะเพื่อนนะ ครับผม Rich Cat นะเพื่อนนะไปติดตามกันได้เลยที่ค่าย JILI นะเพื่อน JILI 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 นะเพื่อน ไปกันต่อครับเพื่อนครับยังอยู่ที่ bet 30อยู่เลยนะครับเพื่อนครับยังหมุนต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ไปตอนนี้ท่วมมาครับกำไรนะครับอยู่ที่300ฝ่านั้นเพื่อนนะ ก็ยังไม่พอสำหรับช่องเรานั้นเพื่อนนะลองเข้าฟรีไปเลยเข้าฟรีไปเลย ยังไม่เข้าแต่ละเข้าบอกเลยว่าลั่นแน่ เพื่อนๆ ไปครับผมหมุนสัก50รอบนะฮะขอ50รอบแบบตึงๆได้ไหมอ่ะตึงๆได้ไหมอ่ะกดเทอร์โบไปแล้วว่า กลัวจะนานนะสักหน่อยนั้นเพื่อนนะ แล้วก็นั้นเพื่อนนะใครที่อยากเล่นค่าย JILI นะเพื่อนๆก็ไม่เกี่ยวเลยนะว่าจะแบบเล่นเว็บนงเว็บไหนนั้นเพื่อนนะสามารถเล่นได้ทุกเว็บนะครับผมก็เข้าไปได้เลยนะฮะแต่เน้นที่ค่าย JILI นะครับผมเพราะว่าตัว JILI เนี่ยอย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยนะครับเพื่อนครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะได้ Rich Cat นั่นเพื่อนนะ Rich Cat ก็ได้การ์ดนั่นเพื่อนนะก็เข้าฟรีคงฟรีเกมแจกหมุนฟงหมุนฟรีเขาว่ากันไปนั่นเพื่อนนะก็อยู่ที่ว่าเราชอบเกมไหนนะครับผมแต่ว่าเกมโปรดของผมนี่ก็คือ Super Ace นะครับเพื่อนครับนะฮะแต่ผมก็จะแนะนำหลายๆเกมนะครับเพื่อนๆครับสำหรับค่าย JILI นั้นเพื่อนโอ้โหมาลงมาสวยครับผม168นะดูดีครับเขาให้ครับผมแค่คูณ3นะ แค่คูณ2คูณ3นะยังร้อยฝ่าเลยเพื่อนนะตอนนี้ bet 40แล้วนะเพื่อน อย่าลีลงอย่าลีรอนั้นเพื่อนนะไปกันต่อนะครับผมโอ้โหอุ้ยสวยงามแล้ว Y แถว2มาแบบนี้ยัง combo ต่อครับเพื่อนครับ Q แถว1โอ้โห J แถว1แล้วเปลี่ยนเป็น Y แถว2แถว3แล้วแบบนี้ขอ Y ไปแถว1ได้ไหมเรา ได้ไหมเรา600แล้วเข้าฟรีไปด้วยครับผม โอ้โห1,180 บาทเจี๊ยบเพื่อนครับโอ้โหแค่คูณ5เท่านั้นนั่นเพื่อนนะ โอ้โหแค่หมุนแบบ50รอบอ่ะเราหมุนไปแล้ว20รอบนั้นเพื่อนนะแค่เท่านี้ก็โอ้โหตึงจัดแล้วครับผมแล้วคูณไปเดี๋ยวครับแต่ก็สำหรับเกมนี้นั้นเพื่อนนะก็ตัวคูณจะรีใหม่เรื่อยๆนะครับผมอย่าไปคิดเยอะนะเพื่อนนะ ฮะ แต่ว่าตัวเกมนี้สวยมากๆนะเพื่อนนะผมแนะนำเลยนะครับผมโอ้โห1,300แล้วจะจุดๆไหมนะเพื่อนนะ เหลืออีก3ฟรีนะเพื่อนโอ้โห120เน้นๆแล้วคูณแค่2อ่ะเอาดีถ้า combo เต็มเต็มกืนนะ3,000ต้องมีนะครับเพื่อนครับโอ้โหไว อุ้ยถ้าเคมานะแถว3นะเพื่อนนะอู้บอกเลยว่าลั่นลั่นลั่นแน่นอนครับผม1,056 บาทนะเพื่อนนะไปกันต่อนะครับเพื่อนครับ โอ้โหลงมาสักทีสักทีตอนนี้กำไร1,300นะเพื่อนนะบอกเลยว่ากำไรมาง่ายมากนะเพื่อนนะง่ายมากกันเลยทีเดียวนะสำหรับค่าย JILI นะครับผม นะฮะ อันนี้ก็เป็นวิทยาทานนะเพื่อนวิทยาทานเพื่ออะไรนะครับผมก็เล่นโชว์นะเพื่อนนะโชว์เกมนะเพื่อนนะ ขอสวยๆสวยๆมาเรียงๆโอ้สวยๆก็ผม48นะ ยังไม่ combo ต่อกันเพื่อนครับ ทีแรกว่าจะหยุดแล้วนะ กำไรพันฝ่าเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าแบบโอ้แค่เท่านี้ก็ได้ค่าหนมแล้วอะเพื่อนๆบอกเลยว่าแจกจริงนะเพื่อนนะสำหรับค่าย JILI นะเพื่อนนะ อีก9รอบนะครับผมโอ้โหสวยงามลงมาอีกครับผมมาแถว2ขอ Q แถว1คือไม่ได้ครับเพื่อนครับ โอ้ถ้า Q แถว1มานะบอกเลยว่าแจ๋วแล้วมาด้วยครับผมมาแถว3ซะงั้น โอ้โหอ้าวสวยครับผมแล้วได้ฟรีอีกแล้วครับผมงานนี้จบแน่นอน จบแน่นอนครับเพื่อนครับจบแน่นอนมาลงมาปั๊บปั๊บ หมุนเร็วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนนะไปไวมาไวซะเหลือเกินแต่ตัวเคมาแบบนี้เอ็ดมาว่าไงเอ็ดไม่มาครับเพื่อนครับ combo ไหม เฮ้ยสวยงาม288แล้วตัว เข้าฟรีในฟรีไปเลยฟรีในฟรีเป็นอ้าวบอกแล้วว่าของแท้เข้าฟรีในฟรีเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า บวกอีก5ฟรีก็ว่ากันไปนั่นเพื่อนนะยังไงก็มาแน่นอนแล้วตัว J มาแบบนี้ครับผมคือยัง combo ต่อตัว K มาไหมตัว K ไม่มาไม่เป็นไรยัง combo ต่อไม่ combo ต่อสิครับ สวยตัว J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  เรียบร้อยผม500ฝ่าแล้วยัง combo ต่อไป300ฝ่านะครับผมยัง combo ต่อไปอีก120ยัง combo ต่อไหมไม่ต่อครับนะครับน่าเสียดายอีกหนึ่งฟรีสวยสวยไปอีก48ครับผมดอกมาดอกไม่มาฟรีสุดท้ายไม่ combo ไม่เป็นไรเพื่อนนะโอ้โหหวานเจี๊ยบครับเพื่อนครับ1,500ครับเพื่อนครับอีกแล้วครับผมโอ้โห สวยๆฮะเพื่อนฮะ ก็โอเคเลยเพื่อนๆนะเราก็บวกกันมาที่ประมาณ 3,000 2,000 ฝ่าเลยนะเพื่อนนี้กดเล่นนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับและอย่าลืมนั้นเพื่อนนะลิทแคทนะเพื่อนนะได้การ์ดแล้วได้การ์ดนี้นะการ์ดลิทแคทนะกดชงกดใช้ก็ว่ากันไปนะเข้าฟรีเกมหรือว่าหมุนฟรีทันทีแบบฟรีๆไปเลยนะฮะเพื่อนๆนะฝากด้วยนะครับ